หาเห็ดมื้อนี้จ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งว่าค่ะ กำลังสิล้างแกงเที่ยงจ้า แซ่บนะคะ เห็ดผึ้งข้าวใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แกงเห็ดนะคะ หาเห็ดมาแล้วกับพวกมาแกงค่ะ แกงเห็ดผึ้งค่ะมื้อนี้ แกงเห็ดผึ้งข้าวเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่อหย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่พริกใส่อะไรเรียบร้อย กำลังจะได้ที่ใส่ข้าวลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ข้าวนึ่งข้าวนี่แหละค่ะ ใส่ลงค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปพุ่นล่ะค่ะ เห็ดผึ้งเด้อค่ะเด้อ เห็ดผึ้งข้าวมื้อนี้ค่ะ แกงเห็ดผึ้งข้าวค่ะ ฝนตกใหม่ ฝนก็กำลังตกค่ะ มื้อนี้แกงเห็ดกินลองมื้อกันนะคะ กินสองคนกับพ่อบ้านเนาะค่ะ พุ่นล่ะค่ะ กำลังได้ที่แล้วค่ะ กำลังฟดได้ที่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลง ใส่ผงนัวลงค่ะ อ้า ฟดได้ที่แล้วค่ะ นี่ก็ใบแมงลักกับผักอีเลิศข้างรั้วข้างบ้านเฮาเนาะค่ะ ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อย ป๊าด มาเป็นตาแซ่บแท้ค่ะพี่น้อง ได้ที่นะคะทุกคน